เราอยากให้ท่านโจ๊กเนี่ย
อืม
เอาหลักฐานมาแล้วก็จัดการกับสิ่งที่ไม่ดีในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
จัดให้หมด
จัดให้หมด
เราเป็นกำลังใจให้
<laughs> แต่คนละเรื่องกับทองนะ
ใช่
คนละเรื่องนะ
ไม่ใครผิดเนี่ยจัดให้หมด
อ่าอ่าถ้าผิดเรื่องอื่นออกมาเลยมีอะไร
เรา เราเราเราจะฝาดร้านองค์กรเราเราไม่ต้องไปไปเกรงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ในในความเจ็บปวดมันก็ต้องต้องได้รับอ่าสิ่งที่อ่าเขาเรียกอะไร อ่า อ่าชื่อเสียงเกียรติยศหรืออะไรของสำนักงานคืนมาเราเริ่มกันใหม่ได้
อืม อืม
ทุกทุกอย่างต้องยอมรับการแก้ไข
ครับ
ต้องเจ็บ ยืนยันยืนยันเมื่อเวลา ประมาณสัก สิบแปดจุดศูนย์ น.เมื่อวานนี้นะครับก็
ครับ
เช็คจาก การ เข้าออกนอกประเทศ
ฮะ
ก็ยังไม่มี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 นะครับแต่
อ๋อ
จะไปทางช่องทางธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้
เรายังมีช่องทางธรรมชาติเลยตอนนี้
ครับครับ
ไม่ได้มีพวก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดฝังอยู่
แต่แต่แต่ แต่ผมเชื่อว่าท่านยังอยู่เมืองไทย
ยังอยู่
ยังอยู่นะครับ
อืมเพราะอะไรฮะอุปนิสัยใจคอ
ผมเชื่อว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไป
อยู่ไม่ถึงเวลา หรือว่ามีเขาเรียกตัวพลิกเกม
ไทม์ไลน์เวลามันยังไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่สุด
ครับ
ยังไม่สุด
ยังไม่สุด
แต่บางคนบอกว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าเก็บไม้เด็ดเอาไว้ตอบโต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีก เชื่อแบบนั้นไหม
เราเราเราอยากให้ เราอยากให้ ท่านโจ๊กเนี่ย
อืม
เอาหลักฐานมาแล้วก็จัดการกับสิ่งที่ไม่ดีในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดให้หมด
อืม จัดให้หมด
เราเป็นกำลังใจให้
<laughs> แต่คนละเรื่องกับทองนะ
ใช่
คนละเรื่องนะ
ไม่ใครผิดเนี่ยจัดให้หมด
อ่าอ่าถ้าผิดเรื่องอื่นออกมาเลยมีอะไร
เรา เราเราเราจะฝาดร้านองค์กรเราเราไม่ต้องไปไปเกรงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ในในความเจ็บปวดมันก็ต้องต้องได้รับ สิ่งที่ เขาเรียกอะไร ชื่อเสียงเกียรติยศหรืออะไรของสำนักงานคืนมาเราเริ่มกันใหม่ได้
อืม อืม
ทุกทุกอย่างต้องยอมรับการแก้ไข
ครับ
ต้องเจ็บ
อืม
เจ็บแต่เราได้ประโยชน์ก็โอเค
ฮะ ฮะ
ยอมเจ็บ
อืมมีคนอันนี้ผมถามท่านตรงคือมีคนตั้งข้อสังเกตผ่านมาบอกว่าถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ออกมาอัดเนี่ย ทางตำรวจก็จะไม่ทำอะไรก็จะเก็บงำข้อมูลตรงนี้เอาไว้เป็นอย่างนั้นไหม
คือต้องถามว่าข้อมูลอะไร
อย่างทองอย่างสินบน
โจ๊กไม่ได้ไม่ไม่ได้ เรื่องเรื่องทองนี่ใช่ไหม คือคือเดี๋ยวต้องต้องต้องแยกก่อน
ครับ
เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของเจ้าที่ทำการสืบสวน
ฮะ
สืบสวนหาพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดี
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แต่เรื่องทองเนี่ย เป็นเรื่องเกิดจากวงในของเขาเองแตกออกมา
อืม อืม
ก็คือ การจะด้วยการ ไม่เข้าใจกันจะด้วย การโยนความผิดให้กันหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ในกลุ่ม แตกออกมาว่า ไม่ได้ความเป็นธรรม
อืม
ถูกรังแก
ฮะ
ก็เดินเอาหลักฐานให้ตำรวจมันคนละเรื่องกัน
เราไม่ได้ไปจี้เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องกันต้องแยกกันนะ
อืม อืมอืมอืม
แยกเป็นสองส่วน
ครับ
ครับ
อืมไม่ได้ไปจี้เหมือนกับไปคุยตลบหลังเล่นงานบิ๊กโจ๊กกับกับลูกน้องเขาคุณภาคภูมิหรือคุณอะไรก็ตาม ไม่ใช่
คือกลุ่มกลุ่มของของ ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะเขาอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม
พวกผมเนี่ยก็ทำงานในส่วนของสตชอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ
ทำงานเรื่องนี้
อืม
วันหนึ่ง กลุ่มของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเดินเข้ามาเอง
อืม
แต่ไม่เดินเข้ามาหาผม
ครับ
หรือไม่เดินเข้ามาหาพี่อัด
อืม
แต่เดินเข้ามาหาคนอื่น
ฮะ
คนที่เขาไว้วางใจ แล้วเขามาปรึกษา
อืม
คน คนอื่นนั่นก็คือก็พาเข้ามาหากลุ่มของ คุณอัด
ครับ
นะครับท่านรองอัดนะครับแล้วก็ถึงจะมาถึงผม
ฮะ ครับ
ครับเส้นเส้นมันเป็นอย่างนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้
อืม ไม่ใช่ว่าการแลกหมัดเอาคืนไม่ใช่มีคนมาให้ข้อมูลมันก็เลยต้องเดินหน้าต่อนี่คือเฉพาะเรื่องทอง
ครับ ครับ
นะฮะจริงๆเรื่องนี้ผมคุยนอกรอบกับบิ๊กเต่ามันก็สลับซับซ้อนอยู่พอสมควร
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้มันก็ยังมี หลักฐานเด็ดๆอื่นๆอีกอันนี้เบื้องต้นแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยว่าท่านเก็บอะไรเอาไว้ในมือบ้างตอนนี้แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมครับผม รายงานข่าวเนี่ยในช่วงข่าวอื่นๆ ท่านรองอาจารย์ ยังมีคน ให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กยังอยู่ฝั่งบิ๊กโจ๊กเลยนะ
ครับ
นี่อย่างนี้นะแต่อาจารย์กิตติพงศ์มองเรื่องนี้ไงบ้างตั้งแต่ที่มันปรากฏเป็นข่าวออกมา
ครับก็มีการติดตามข่าวอยู่บ้างนะครับแล้วก็ได้รับเชิญให้ให้ความเห็นอยู่แล้วก็ฟังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลง รวมทั้งฟังจากทางที่ทางผู้บังคับบัญชาของท่านรองโจ๊กออกมาพูดให้ข้อมูล
ครับ
ซึ่งเท่าที่ติดตามเรื่องราวมานะครับ ผมมีคำถามแรกคือ คนเราเนี่ยเป็นลูกน้องกับเจ้านายเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะในแวดวงตำรวจ ถ้าไม่ถึงจุดที่แตกหักจริงเนี่ย เราสังเกตดูได้มักจะไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
ก็หมายความว่าแสดงว่าต้องมีจุดอะไรที่ทนไม่ได้สุดๆจริงๆ
อืม
จึงออกมาที่จะให้ข้อมูลแล้วก็วกกลับมาเพื่อจะดำเนินคดีกล่าวหากับอดีตผู้ผู้บัญชาตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
สองคือ ข้อมูลในส่วนหนึ่งที่มีการต้องการจะดำเนินคดีเนี่ยแน่นอนเราส่งมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะมีคณะทำงานพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ครับ
ทำการตรวจสอบเช็คทั้งหมดว่าเช่นทองคำเนี่ยที่มีการกล่าวอ้าง ซื้อจากแหล่งไหนร้านไหน
อืมอืม
ซื้อมาจริงไหมตรงนี้มีการตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมทั้งมีการนำไปให้ที่บอกให้กรรมการปปชท่านไหน
ครับ ครับ
รถอะไรวันไหนเวลาไหน ผมว่าเชื่อแม้กระทั่งทางเทคนิคเนี่ยเขาตรวจสอบคลิปทุกคลิปครับว่าตัดต่อหรือไม่
ครับ
ก็จนเป็นที่มาที่ท่านรองเต่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแถลงครับ
อืมอาจารย์ดูคลิปแล้ววันก่อนท่านรองก็มาแถลงก็เอาคลิปมาเปิดโชว์ดูคลิปผมฟังจากหลายส่วนบางคนก็แบบเฮ้ยดูแล้วใช่ดูแล้วมันเชื่อได้มันไปถึงได้
ครับ
ส่วนตัวอาจารย์คิดว่ามองไปถึงขนาดไหนได้
ครับคือต้องเรียนว่านะครับ คือท่านรองโจ๊กก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าท่านก็มีแฟนคลับเยอะ
อืม
เพราะตอนนั้นท่านอยู่ในเป็นตำรวจอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าท่านก็ทำงานแบบถึงลูกถึงคนอะ
อืม
อะไรชาวบ้านเดือดร้อนอะไรเงี้ยก็แบบทำงานเต็มที่เลยประมาณนี้อาจจะมีแฟนคลับส่วนหนึ่งก็ชื่นชอบท่านอยู่
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเช่นกันว่าขอให้ทำใจเป็นกลาง
ครับ
และรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่าย ผมเนี่ยเราออกจากตำรวจมานานแล้วฉะนั้น รองเต่าถึงเป็นรุ่นพี่นะ
อ่า
รองโจ๊กเป็นรุ่นพี่
อ๋อ
ตำรวจที่มาพูดรองภาคภูมิก็เป็นรุ่นน้องนะก็รุ่นใกล้กันก็จะเจอกันอยู่นะครับฉะนั้นเราก็รับฟังข้อมูลจากพี่ๆจากเพื่อนจากน้องจากอะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วเราก็มาวิเคราะห์เรื่องราวทั้งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ฮะ
ดูจากคลิปแล้วเนี่ยก็ดูแล้วมีความเป็นไปได้
มีความเป็นไปได้
ใช่ครับหมายความว่าเป็นไปได้
อืม
ก็คือหนึ่งมีทองคำตามที่ปรากฏในคลิปจริง
อืม
สองมีการส่งมอบจริง
ครับ
สามมีรถเนี่ยมารับณจุดรับนัดส่งจริง
ฮะ
ถ้าไม่มีการนัดหมายเนี่ยเหมือนการส่งมอบยาเสพติดซื้อขายกันเนี่ย
อืม
อยู่ดีจะไม่มีคนไปแล้วก็มีรถมารับนะครับเป็นไปไม่ได้แสดงว่าต้องมีการเชื่อมต่อมีการสื่อสารกัน
ครับ อ่า
นะครับ
มีคนนัด
ครับประการต่อมา ผมว่าข้อมูลหลายอย่าง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองมีแต่ไม่เปิด
ครับ อืม
เช่น คนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับเหมือนเรามีลูกน้องเนี่ยกับนายเนี่ยคุยกันเนี่ย ก็ต้องมีร่องรอยการสนทนา
ครับ
ข้อมูลตรงนี้ผมว่าก็มี
อืม
ถูกไหมครับโดยเฉพาะ ทราบอีกว่ามีการ มีการผู้ใต้บัญชาเนี่ยมากขึ้น
อืม
ที่กลับมากล่าวหากับท่านรองโจ๊กเนี่ยเช่นหมายความว่าข้อมูลวงในที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผมก็เชื่อว่าคงมีข้อมูลในเชิงลึกอยู่นะครับ
อืม
ฉะนั้นสรุปคือ ให้เราติดตามข่าวโดยใช้ข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็ฟังทั้งนักกฎหมายจากหลายท่านนะครับส่วนความรู้สึกอารมณ์ก็ส่วนหนึ่งก็แล้วแต่นะครับเชียร์กันได้ไม่เป็นไรครับเพียงแต่ว่าก็ทำใจเป็นกลางแล้วก็ติดตามดูว่าข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่ปรากฏอยู่เนี่ย
อืม
เป็นไปตามนั้นนะเชื่อได้หรือไม่นะครับ
อืมยังมีบางอย่างอาจจะยังไม่ได้แถลงเมื่อวานมีสัมภาษณ์ ท่านรองเต่าท่านรองเต่าถูกถามถึงว่ามีหลักฐานอะไรอีกอยู่ในมืออีกไหม ท่านไม่ปฏิเสธแต่บอกว่า ขึ้นอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คำตอบแบบนี้ก็คือว่ามี
ครับ
พอจะบอกได้ไหมฮะ
คือ ผมผมผมเลยพูดไปกว้างๆว่า เคสเนี้ย มันสะเทือนกระบวนการยุติธรรม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราได้มาจาก พลพันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยที่นำมาให้พร้อม พวกเนี่ย มันเป็นพยานหลักฐานซึ่งกระทบกระเทือนกระบวนการยุติธรรม
อืม
ครับแต่สิ่งแรกที่เราเปิดขึ้นมาก็เรื่อง เรื่องทองสองร้อยสี่สิบบาทนี่นะครับ ไอ้สิ่งที่เรากำลังสืบสวนอยู่เนี่ย มันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่มันจะเปิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวตรงนั้นเข้าไปว่ากัน
อืม
ตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆที่มัน เกี่ยวเนื่องกันเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาจากกลุ่มของ
ครับ
พยานที่ได้มาจากท่านกลุ่มของท่านสุรเชษฐ์นะครับ
อืม
<coughs> ตรงเนี้ย เรากำลังทำงานกันอยู่
ครับ
นะครับ